สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะของเว็บนี้ก็มีดังนี้นะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ช่องแรกนะคะให้ใส่ชื่อยุทธของเรานะ ให้ใส่ชื่อยุทธของเราจะเป็นอักษรภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขก็ได้นะคะ ส่วนช่องนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรา ช่องนี้นะคะให้นำอักษรฝั่งขวามือนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้นะ ส่วนสองช่องนี้นะคะเป็นรหัสผ่านนะ แอดขอแนะนำให้ใส่หกตัวขึ้นไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นรหัสเชิญของแอดเองนะคะ ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมาให้เองเนาะ เราไม่ต้องกรอกนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดลงทะเบียนได้เลยนะคะ สำหรับเว็บนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลด มา เล่นได้นะคะ หรือจะเล่นผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าสมาชิกถนัดนะคะ เล่นผ่านแอปหรือว่าผ่านเบราว์เซอร์นะคะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับเว็บนะนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับเว็บปั่นบิลสินค้านั่นเองนะคะ เมื่อกดสมัครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ไปตั้งค่านะคะ ตรงรูปคนนี้นะคะ กดเข้าไป จะมีให้เราตั้งค่าที่อยู่ผู้รับนะคะ ตั้งค่าที่อยู่นี้เราสามารถใส่ที่อยู่ปลอมได้นะคะ ส่วนชื่อนะให้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ เพราะว่าในส่วนตรงนี้มันต้องตรงกับเลขบัตรบัญชีธนาคารนะคะ เพื่อว่าเราถอนเงินนั้นมันจะได้ชื่อตรงกันนะคะ จะมีให้เราตั้งค่าอยู่สองที่นะคะ ที่อยู่นะคะ ตั้งค่าที่อยู่แล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะคะ เราไปดูในส่วนของเลขบัญชีธนาคารนะคะ ในการตั้งค่า เลขบัญชีธนาคารนะ ช่องแรกนี้นะคะ ให้ใส่ชื่อจริงของเรานะคะ ส่วนช่องนี้ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะ ส่วนตรงนี้ให้เป็นเลขบัญชีธนาคารของเรานะคะ จากนั้นก็ให้เรากดเลือกว่าบัญชีธนาคารที่เราใช้รับเงินน่ะเป็นของธนาคารอะไรนะคะ ถ้าเป็นของไทยพาณิชย์ก็คือ เอส ซี บี นะคะ เราก็ไปหาตัวย่อเอานะ กรุงไทยก็คือ เค ที บี นะคะ ตรงชื่อธนาคารนี้นะคะ เป็นชื่อของเรานะคะ ชื่อที่ตรงกับตรงนี้นะคะ ชื่อจริง ตรงนี้ เป็นชื่อเฉยๆ ไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้นะคะ ขอเลขบัญชีแล้วก็ธนาคารนี้ตรง มันก็โอเค เราก็ได้รับเงินนะคะ จากนั้นก็ตั้งค่าข้อมูลไปเลยค่ะ หลังจากตั้งค่าทั้งสองช่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปดูในส่วนของเติมเงินนะคะ สำหรับเว็บนี้นะคะ เติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเข้าบัญชีธนาคารนะ การถอนเงิน แอดมินระบบบอกว่าเข้าทันทีนะคะ หรือก็คือตามคิว แต่ก็ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ สำหรับการเติมเงินเราก็สามารถที่จะเลือกตัวเลขในช่องได้เลยนะคะ หรือว่าจะป้อนต่างหากก็ได้นะ อาจจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครจะเติมร้อยหนึ่งก็แบบนี้เลย จากนั้นก็ไปที่ขั้นตอนต่อไป แอดขอแนะนำว่าให้เติมเงินแบบสแกนนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เนาะ มันจะเงินเข้าทันทีโดยที่เราไม่ต้องเอ่อแนบสลิปเงินเลยนะคะ จากนั้นก็กดไปตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสำหรับการสแกนนะ จากนั้นให้เราเลือกคำว่าฉันจ่ายเงินเสร็จสิ้น เสร็จ ฉันจ่ายเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็คือกดไปเลยนะคะ จากนั้นทางระบบเขาก็จะเด้ง คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้เรานะ นี่เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ไปที่แอปธนาคารของเราเลือกการจ่ายเงินโดยสแกนนะ จากนั้นก็มาสแกนตรงนี้นะคะ เลือกจ่ายยอดเงินที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หลังจากที่สแกนจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เงินก็จะเข้า อ่า เงินก็จะเข้าในระบบทันทีเลยนะคะ หลังจากที่เงินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ทำการปั่นบิลสินค้าได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวแอดจะปั่นบิลให้ดูนะคะ ระดับการเงินของเราเราสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้นะคะ อ่า ว่า วี ไอ พี หนึ่งนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ถ้า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนี้เราก็จะได้ไปอยู่ วี สอง นะ สามารถที่จะมาปลดบล็อก วี ไอ พี ตรงนี้ได้นะคะ เราก็กดเวลาเราจะปั่นบิลเราก็กดไปที่ วี ไอ พี ของเรานะคะ จากนั้นเราก็ทำการกดปั่นบิลได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดคำว่าส่งทันทีได้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกที่ทำงานเกี่ยวกับเว็บปั่นบิลสินค้านี่นะคะ ต้องเช็คอินเทอร์เน็ตให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเน็ตไม่ดีนะคะ บิลสินค้ามันจะไปค้างนะคะ ก็คือทำงานไม่เสร็จนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ขึ้นคำสั่งว่า ยังมีบิลสินค้าค้างก็สามารถที่จะไปตรวจดูตรงนี้ได้นะคะ นี่เห็นไหมมันก็จะมีรายละเอียดว่าเราปั่นบิลสินค้าอะไร สำเร็จบ้างนะคะ หรือว่าค้างตัวไหนไว้บ้างนะคะ อันนี้เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ รายการคว้า อัตโนมัติเนี่ยนะคะ สมาชิกที่อยู่ วี ไอ พี หนึ่งนะคะ ก็สามารถปั่นบิลสินค้าได้ ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ หลังจากปั่นครบ ยี่สิบห้า ครั้งก็ สามารถที่จะกดถอนได้เลยนะคะ สำหรับการถอนเงินของเว็บนี้นะคะ ไม่หักภาษีนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองไม่หักนะคะ ปั่นบิลสินค้าไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ สมาชิกท่านไหนที่เคยทำเว็บปั่นบิลสินค้าก็คงจะเข้าใจง่ายๆนะคะ รวมถึงการสมัครและการตั้งค่าที่อยู่ รวมถึงการตั้งค่าเลขบัญชีธนาคารนะคะ ก็คงจะเข้าใจง่ายนะคะ สำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถทำตามคลิปวิธีที่แอดสอนวิธีการสมัครรวมถึงการเติมเงินได้นะคะ และรวมถึงวิธีการปั่นบิลสินค้านะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใหม่ สำหรับใครที่อยากจะลองทำเว็บนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ รวมถึง ไลน์ ของแอดมินนะคะ สำหรับติดต่อแอดมินนะคะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ไปสอบถามแอดมินได้นะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สมัครต่อลิงก์แอดแอดก็ขอบคุณมากนะคะ สมาชิกท่านไหนที่ รับความเสี่ยงได้ หรือว่าอยากจะเติมเงินนะคะ ก็สามารถที่จะเติมเงินเข้ามาสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้เท่านั้นนะคะ สมาชิกฟรีสำหรับเว็บนี้ทำไม่ได้นะ ต้องเติมเงินเข้ามานะคะ เติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจก็สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ท่านไหนที่ไม่สนใจก็สามารถที่จะผ่านไปก่อนได้นะคะ อ่า สมมติว่าเราปั่นครบ ปั่นครบ ยี่สิบห้า บินแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ถอนเงินได้เลยนะ โอเค แอดยังไม่ได้ผูกเดี๋ยว แอดขอผูกเลขบัญชีธนาคารแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปั่นสินค้าครบ ยี่สิบห้า บินนะคะ เราก็สามารถที่จะกดถอนได้เลยนะคะ การกดถอนไม่ ไม่ต้องมีเศษสตางค์นะ จากนั้นก็ให้เราใส่รหัสกองทุน รหัสกองทุนคืออะไร รหัสกองทุนก็คือ รหัสผ่านที่เรา ตั้งค่าไว้ตอนแรกนะคะ ที่เราสมัครนะ ตอนที่เราสมัครเห็นไหมคะ ตอนที่เราสมัครก็คือตัวนั้นแหละค่ะ แล้วก็มาใส่อีกทีนะ มาใส่ช่องนี้อีกที จากนั้นก็ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ คำว่าเสนอให้นะ สำหรับการถอนเงินนะคะ ทางแอดมินเขาบอกว่าเข้าทันทีนะ แต่ก็คือต้องดูตามคิวด้วยนะคะว่ามีคนถอนเยอะหรือเปล่านะคะ สำหรับการถอนเงินนะคะ ถอนเวลาบ่ายโมงนะ บ่ายโมงถึงสามทุ่มนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะ แล้วจะเข้าใจนะคะ วิธีการสมัครรวมถึงการตั้งค่านะคะ ที่อยู่แล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็รวมทั้งการถอนเงินนะ แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้ให้จบก่อนนะคะ ก่อนที่จะถามนะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่ไม่สนใจก็สามารถที่จะผ่านไปได้เลยนะคะ แอดไม่ได้บังคับว่าต้องมาทำตามแอดทุกเว็บนะ ก็คือถ้าใครสมัครใจที่จะทำก็สมัครเข้ามาทำได้เลยนะคะ หรือใครจะสมัครเข้ามาดูหน้าตาของเว็บรวมถึงฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของเว็บได้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูหรือมาศึกษาก่อนได้นะคะโอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สมัครต่อลิงก์แอดแอดก็ขอบคุณมากนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ